นี่
ต้องพิธีใหญ่แน่ๆถ้าวัดอนงค์
ต้องบอกว่า พระครูนวมอ่ะ คือ1 ใน 3ทหารเสือของพระสังฆราช
อืม อืม
พระครูนวมท่านจึงเป็นผู้พิทักษ์รอยพระพุทธบาท
อ๋อ
ทั่วประเทศไทยฮะ
โอ้โห สุดจริง
องค์ที่ผมจำได้นะองค์แรกคือนะ พระ นะ เขมจารี
อืม
นี่ นะพระเขมจารีเฮงใครรู้จักมั่ง พระวรรณรัตน์อะเขมจารีเฮง
อืม คุ้นอยู่นะ
ที่มีเหรียญถือพระคัมภีร์อะ
อ๋อ เออ
นี่ที่มีเหรียญถือพระคัมภีร์อะ
อืม
เราไม่ใช่เซเว่นนะเราจะได้มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เอาอีกเล่มมาสิลูก นะไอเราก็ไม่ใช่เซเว่นนะ เราจะได้มีทุกอย่างนี่ ผมบอกเลยว่าผมทำไมถึงชอบเก็บเหรียญท่าน นี่ พระวรรณรัตน์เขมจารีเฮง
อืม
หนึ่งใน พระสงฆ์ ที่มีความสำคัญ นะ ต่อการสร้างคณะสงฆ์ให้แข็งแรง นะเหมือนสามทหารเสือของพระสังฆราช
อืม
กรมพระยาเจ้าวชิรญาณวโรรส นะก็คือโอรสของรัชกาลที่ 4ที่ท่านมีหนังสือตรวจการคณะสงฆ์ทั่วไทย
อืม
องค์ที่สอง นะ พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
องค์นะครับ
อ่ะเอาไว้ตรงนี้ก่อนเรารู้แล้ววันนี้มีอะไรบ้าง
โน้ตมีอีกนะพระตัวเนี้ย
หา
มีอีก
มีอยู่แล้ว นี่
โอ้โห
นี่ ต้องแบบนี้
สะใจ
ต้องแบบนี้
หลวงพ่อคงบางกระพร้อม
นี่ ถ้าแบบว่าพระเกจิยุคสงครามอินโดจีน ยอดนิยมยอดนิยม นี่
โอ้โห
หนุมานแบกแท่น หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
โอ้โห
สภาพแบบนี้น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วเนาะ
หายากกว่าเหรียญรุ่นแรกท่านก็องค์ในมืออาจารย์นี้แหละครับ
หายากหมดแล้วครับ นี่
โอ้โห ขอชมพระกิ่งเหรียญทองสักครู่ครับพี่คงมาเมล่า
นี่
แท้ดูยังไงครับรุ่นนี้ โอ้โห
โอ้นี่ เนี่ยใครถามแท้ดูยังไง
พี่กิติทัศน์ครับ
เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ง่ายๆครับ นะ ดูทองผสม100 ปี โดยเทียบเคียงกับ นะฮะ พระหล่อก่อนปี 2500
อืม
ใช่ไหม ก็ต้องคล้ายคลึงกันอะไม่ว่าจะเป็นนะฮะเข่าลอยเข่าจม เข่าตะเข่า ในความแห้งความเก่าต้องคล้ายคลึงกันก่อน
อรุณเทพบุตรใช่ไหมครับองค์นี้
อันนี้เป็นหนุมานแบกแท่น
หนุมานแบกแท่นครับพี่ เห็นพายอดนิยมวันนี้มันแน่ ผมว่าใครครอบครองใคร
นี่ คือจิกพระพระคงอะสวยไม่ค่อยเหลือแล้ว เพราะพระท่านเป็นพระที่มีประสบการณ์แล้วมีห่วงแขวนได้เขาแขวนจนสึกหมด
คนมาก็ได้ไวแฝนหมด
ใช่
เหรียญหล่อหนุมานแบกแท่นลงหนังสือพิมพ์หนังสือ
ไม่คือ ไม่ต้องหาสวยอะหาแท้ให้ได้ก่อน
โอ้โห
ไม่ต้องหาสวยหาแท้ให้ได้ก่อน
พอสง่าทองคำสุดๆครับ มา
ขอบคุณครับที่ทักทายพูดคุยกัน
ต้นไหลได้ราคาเบาๆก่อนทุกทีเลย
โอ้โห
พอแก้วไหมครับองค์นี้
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วมีจานด้วยนะ
เข้มขังมาก พี่ผู้สุข โอ้
นี่
ข้ามฟ้าพอแก้วพิพัฒน์มงคล
เขียนมาพระยอดนิยมอ่ะไม่ต้องพูดชื่อคนก็รู้จัก
ประภามณฑลอันดับหนึ่งประเทศไทย เนื้ออะไรครับองค์นี
คุก้ลักครับ
คุกลักโอ้โห
นี่
คุกลักลวกผู้สุก
ปะพามณฑลเนื้อผงคุกลัก
แค่แท้ก็พลิกแผ่นดินห่าแล้วครับพี่อัดนครปฐม
หน้าพระวันนี้เป็นยังไง
อลังการ
หน้าพระวันนี้เป็นยังไงรายการอ่ะจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพอยู่ที่ คุณภาพของพระเครื่องที่ใช้ในรายการครับ
สวยดูง่ายครับแบบนี้หลวงปู่สุขปาดปู่สุขสวยมาก
สวยจริงนะ
ลิเวอร์พูลชนะอาจารย์แบงค์ผาถูกแน่ครับวันนี้
อ๋อจบแล้วเหรอครับ
หน้าผาโหดมากครับวันนี้ปู่สุขเป็นพระในฝันของเซียนพระและนักสะสมทุกคน โอ้โหเนื้อคุกลัก
เนี่ยเนื้อ ไข่จะออกมาจากเนื้อเนี่ยของแท้
ครับสิ
นี่อาจารย์บอกว่าไข่จะออกมาจากเนื้ออย่างนี้แท้
พิมพ์ประภามณฑลสุ ประภามณฑลสวยสวยพี่โอคุณ
อีกหนึ่งเหรียญ นี่ อีกหนึ่งเหรียญ นะคุยกันนะอย่าคุยเหมือนกับว่า ผมเป็นเจ้าของไลฟ์ อย่าคุยเหมือนกับว่า ผมคือคนสำคัญ จงคุยว่าพระมีความสำคัญยังไง
คืนนี้เดือดเดือดสวยครับ
นะขอให้คุยกันในพระว่ามีความสำคัญยังไงคนรู้ช่วยพิมพ์บอกคนที่ เข้ามาใหม่เพราะว่าพระเครื่องแบบเนี้ยอย่างคนเล่นพระมา10 ปี 20 ปีอ่ะ จึงรู้ว่าเนี่ยพระเขาเล่นนะ แต่ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ๆก็ไม่รู้ก็เหมือนพี่ดูแลน้อง
เหรียญนี้อาจารย์เอามาจากไหนครับสร้างน้อยหายากมากเนื้อนาค
คือจริงๆแล้วแบบเนี้ยเป็นเนื้อทองคำ แต่ทองคำสมัยก่อนอ่ะบางเซียนพระก็ไปเรียกทองคำโกงวัดมั่ง
ครับผมวัด
ก็คือไม่ใช่ทองเปอร์เซ็นต์ดีไง
อืม
คือจริงๆอ่ะบางครั้งอ่ะ ผสมแบบนี้มันสามารถทำให้พระทน
อาจจะบอกได้
ถ้าเป็น 100% อ่ะ
นิ่ม
มันนิ่ม
อืม
เขาผสมให้ได้ที่เพื่อให้เหรียญเนี่ย มันมีความแข็งใช้และทนทาน
อ๋อ
ก็เลยผสมนะออกมาก็จะเป็นออกสีชมพูบางคนก็เรียกนาค ไปดูเหรียญพระเงินนายหอมก็เป็นแบบเนี้ย จริงๆเนื้อทองคำแต่เรียกทองคำโกงวัดจริงเขาไม่ได้โกงวัดหรอกเขาคิดคำนวณมาแล้ว
หน้าพระวันนี้สุดยอดมากแถดูง่ายสบายตาเป็นพระที่นิยมและเล่นหากันมานานมากนี่ก็ที่สุดของเมืองไทยอีกหนึ่งองค์ครับเพราะพระที่ท่านสร้างไว้จำนวนไม่มากเนื้อทองคำพี่ยศ เนื้อทองคำ ผสมพิเศษพี่เนะสยามกุก
ขอบคุณครับ นี่
วัดช่องลมปี09พี่คมอเมล่า พิมพ์ประภามณฑล เส้นสายคมมากลายนิ้วมือลึกๆพี่โอคุณโอ้โห
โอเค นี่พี่เขา ตู้เขามีปูสุกเยอะนะ
อืม
แล้วพระวันนี้ที่เช่ามาอยู่ไหนลูก
นี่ครับนี่ครับ
ทำไมหนูไม่มาวางใกล้ๆมือน้าได้ล่ะ
ไม่ใช่ตอนแรกของรถเต็มไง
เข้ามารับการเรียนรู้อีกหนึ่งวันครับขอบคุณอาจารย์ที่สอนทุกวันเลย ใจละลายกับหน้าพระวันนี้มากโอเคครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
เลี่ยมทองสี่องค์เมื่อกี้ครึ่งล้านจะเช่าได้หรือเปล่า
ได้
อาจารย์พอรู้จักหลวงพ่อฉลวยไหมครับ
วัด
วัดอะไรครับพี่พ่อฉลวย
อ่านคอมเมนต์ให้พี่หน่อย
ใจละลายกับหน้าพระวันนี้
นี่ มา
พ่อฉลวย
โอเคเพื่อนๆหน้าพระวันนี้มาแล้วใช่ไหม
ก็นู่น
ฮะ
สองกล่องนั้น
ฝากข้อมูลให้พี่ๆเพื่อนๆในเพจสำหรับวัตถุมงคลพระอุตตมะรูปประคำของท่านที่นำมาจากเมืองมอญสีขาวงาช้างหรือกระดูกสัตว์ประเภทไม้ไม้แก่นจันหอมและไม้แดงนอกนั้นเป็นว่านหรือดินเผามีสีดำและสีน้ำตาลทำจากนิลแท้ๆเป็นชุดประคำทั้งหมด ขอบคุณมากครับพี่
โหได้ฟังแล้ว นะ ได้ฟังแล้ว ต้องปลื้มอยู่แล้วต้องประทับใจอยู่แล้วครับ อ้าว
สวัสดีพี่จีรศักดิ์ครับสวัสดีครับพี่
โอ้ไม่คิดไม่ฝัน
หลวงพ่อสรวยวัด ปัญจมิตรสุพรรณ
เดี๋ยวต้องเรียกคนสุพรรณมาตอบ
ไม่ทราบจริงๆไม่
ไม่คิดไม่ฝันว่า
โอ้โห
เหรียญอะไรครับ
เหรียญอะไรครับพี่ วันนี้มีพระเหมาไหมครับสักครู่ครับพี่กิติพงษ์แสง
มีพระเยอะแยะมากมายแต่อยากให้พูดคุยกันก่อน
เทวดานางฟ้าหลวงพ่อพิน
หรือที่เรารู้จักกันในนามเหรียญสยุมภู
หลวงพ่อพิน วัดอุบลเหรียญประธานพรนางฟ้าหายากสุดๆ
เป็นเหรียญที่ถ้าใครได้ใช้เจ้านายจะรักเจ้านายจะหลง นี่จะว่าราชทานขั้นเลื่อนตำแหน่งให้
โอ้โห สวยมากครับเหรียญนี้ สยุมภู
โอ้เหรียญนี้มีเท่าไหร่ก็อยู่ไม่นานนะ
โอ้โห
เท่าไหร่ก็ไปหมด
โอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยเป็น signature ของพ่อพินเลย
คุ้มค่าที่รอคอย
เจ้าสอนอยู่ไหม เรียกมาให้หน่อยโอเค
หลวงพ่อพินวัดอุบลครับนี่โอ้โห นะโมพุทธายะ โอ้โห
นี่เหรียญที่ไหน
สวยปี๊ดเลย องค์นี้เหรียญที่ไหนครับพี่
นี่
พอเงิน หลวงพ่อเงินปี10
โอ้นี่คนคุณแค่ตอบมาก็มีความสุขแล้ว แค่เพื่อนๆตอบมาผมก็มีความสุขแล้ว นี่
อาจารย์เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลำวัดบ้านกลางปทุมธานี
เอาวัดกลางพอ
วัดกลาง
บ้านกลางมาแล้วเอาพระรามวัดกลางพอหลักล้านครับถ้าสวยมากๆ
หลักล้านครับพี่ พ่อเงินปี2510เทวดาประทานพรงดงามมากครับพ่อเงิน วัดบางพางหายากมาก เหรียญนี้เคยเห็นในรายการหม่ำแจ๊สโชว์ไหมครับถ้าจำไม่ผิด โอ้โห
นี่ใช่เหรียญสยุมภูใช่ครับ
รู้ไหมว่าหลังจากเราออกรายการคนมาถามหากันบานเลยนะ
เทวดานางฟ้าหลวงพ่อพินสวยจัดโอ้โห
เหรียญเนี้ย แล้วเหรียญที่หายาก
ใช่นะเหรียญที่ออกรายการหม่ำแจ๊สแต่หาของไม่ได้หรอกครับ10 ทัศมี12นี่พ่อเงินนี่ก็ต้องบอกว่า อีกหนึ่งพระเกจิที่นะ ประจักษ์ใน พลังจิตของท่านในคุณวิเศษของพระเครื่องท่าน
พระยอดนิยมล้วนๆวันนี้
ที่ไหน
เหรียญนี้ที่ไหนครับพี่ สยุมภูเหรียญเดียวก็หลายหมื่นแล้ว
โอ้ตอนนี้ นะออกรายการไปคนตามหายังไม่มีเลยครับ
ใช่ โอ้โหที่ไหนครับเหรียญนี้ วัดบวร
อ้าวเอาเข้าไปเดี๋ยวก็รู้
ที่ไหนครับพี่เนบอกวัดละวัดบวรเมื่อเหรียญพระแก้วพระแก้ว เลือกเช่าไม่ถูกเลยครับอาจารย์แต่ละองค์นิยมทั้งหมดเลยสุดยอด วัดอนงค์ พิสุทธิพงศ์
นี่ ผมอะแบงค์เมื่อกี้แบงค์บอกว่าเหมือนอะไรนะ
พระแก้ว
เหมือนพระแก้ว
ใช่
ตัวเตี้ยๆนี่ก็ได้เก้าอี้ตัวแม่ตัวเตี้ย นี่ไงนี่ ตัวเลื่อนเนี่ยโอเค เนี่ยฮะ เพื่อนบอกเหมือนอะไรนะ
พระแก้ววัดพระแก้ว
แล้วพระแก้วไปอยู่วัดอนงค์ได้ยังไง
นั่นแหละดิ หรือว่าเคยอยู่วัดอนงค์
พระแก้วไปอยู่วัดอนงค์ได้ยังไง
วัดอนงค์
นะฮะ
วัดอนงค์ที่ไหนครับขอความรู้ดีครับอาจารย์
อ้าวผมขอคนที่ไม่ได้เล่นพระแต่เป็นคนที่อยู่แถววัดอนงค์ ไม่เป็นไรลูกให้แอดมินทำมา
วัดอนงค์โอ้โหพี่โอคุณบอกวัดอนงค์พี่เลี่ยมอึ้งบอกวัดอนงค์
นี่ นะฮะ เรามาคุยกันว่าแล้ว วัดอนงค์มีพระแก้วเหรอ
ไม่มี พระพุทธมังคโลสมเด็จพุทธจารย์นวมเสก
นี่
ห้าเหลี่ยมพระแก้ววัดอนงค์พี่มานะชัย
ก็นี่สวัสดีครับพี่มานะชัยนี่
สวัสดีครับพี่มานะชัยครับ
วัดอนงค์น่ะมีนะ พระพุทธสำคัญอยู่สององค์
อืม
นี่นะฮะ องค์แรกก็อย่างที่พี่โอคุณพูดบอกพระพุทธมังคโล
อืม
อีกองค์คืออะไรแบงค์
อะไรแบบ
พระแก้วขาว
อื
ใครเคยได้ยินเรื่องพระแก้วขาววัดอนงค์มั่ง
ม เออโอ้โหเพิ่งรู้ อยากรู้ครับเล่าให้ความรู้ครับพี่เน สวัสดีครับพี่มานะชัย เพิ่งรู้จากอาจารย์วันนี้แหละครับ โอ้โห
ผมจะบอกให้นะ พระสังฆราชเจ้าเนี่ยกรมวชิรญาณวโรรสเนี่ย ท่านมีเขาเรียกว่าพระสามทหารเสือ
อืม
พระสามทหารเสือที่ช่วย ทำให้คณะสงฆ์แข็งแรง
อืม
นี่ นะครับ ใครรู้บ้างว่าพระสามทหารหรือสามทหารเสือของพระสังฆราช กรมพระยาเจ้าวชิรญาณวโรรสมีใครบ้าง
อืม ไม่เคยรู้ครับขอความรู้ด้วยปี248485
นี่
ต้องพิธีใหญ่แน่ๆถ้าวัดอนงค์
ต้องบอกว่า พระครูนวมอ่ะ คือหนึ่งในสามทหารเสือของพระสังฆราช
อืม อืม
พระครูนวมท่านจึงเป็นผู้พิทักษ์รอยพระพุทธบาท
อ๋อ
ทั่วประเทศไทยฮะ
โอ้โหสุดจริง
องค์ที่ผมจำได้เนี่ยองค์แรกคือนะ พระ นะ เขมจารี
อืม
นี่ นะพระเขมจารีเฮงใครรู้จักมั่ง พระวรรณรัตน์อะเขมจารีเฮง
อืม คุ้นอยู่นะ
ที่มีเหรียญถือพระคัมภีร์อะ
อ๋อ เออ
นี่ที่มีเหรียญถือพระคัมภีร์อะ
อืม
เราไม่ใช่เซเว่นนะเราจะได้มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เอาอีกเล่มมาสิลูก นะไอเราก็ไม่ใช่เซเว่นนะ เราจะได้มีทุกอย่างนี่ ผมบอกเลยว่าผมทำไมถึงชอบเก็บเหรียญท่าน นี่ พระวรรณรัตน์เขมจารีเฮง
อืม
หนึ่งใน พระสงฆ์ ที่มีความสำคัญ นะ ต่อการสร้างคณะสงฆ์ให้แข็งแรง นะเหมือนสามทหารเสือของพระสังฆราช
อืม
กรมพระยาเจ้าวชิรญาณวโรรส นะก็คือโอรสของรัชกาลที่ 4ที่ท่านมีหนังสือตรวจการคณะสงฆ์ทั่วไทย
อืม
องค์ที่สอง นะ พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ
โอ้โห
องค์ที่สองนะ
อืม
พระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเทพศิรินทร์
อืม
ส่วนองค์ที่สาม พระครูดวงวัดอนงค์
อืม
นี่ และรู้ไหมว่า ถ้าเกิดว่าเป็นพระพุทธโฆษาจารย์เจริญน่ะ เป็นธรรมยุต
อืม
แต่พระครูนวอนงค์เนี่ย ไม่ได้เป็นธรรมยุต
มานิกาย
เป็นมหานิกายแต่ นะ ท่านเก่งอ่ะ
อืม
นะต้องเขาเรียกอะไรต้องใช้ความสามารถของท่าน
อืม ถ้าท่านไม่เก่งเสกไม่กระสิบไม่ได้แน่นอน อาจารย์ความรู้เยอะมากๆ
เนี่ยขอบคุณครับถ้าเรารู้ในสิ่งเหล่านี้เราจึงจะรู้ทำไมผมจึงเก็บเหรียญ
อืม
เนี่ย พระวรรณรัตน์แต่เขมจารีเฮงเนี่ย ผมเก็บไว้หลายหลายหลายเหรียญนะ
อืม
แล้วเก็บไม่ได้ซื้อมาขายด้วย
อืม
เก็บเพราะรู้
อืม
นี่กับอีกองค์หนึ่งนี่ เหรียญนี้ก็สำคัญนะ นี่ ผู้ที่ปลุกเสกนี่คืออาจารย์เหี่ยวเค
อืม
อันนี้สร้างในงาน นะ ศพของรัชกาลที่6นี่มีคลิปวิดีโอตั้งแต่ปี246กว่า
อืม โอ้โห
เนี่ยที่อาจารย์เหี่ยวเคเนี่ย ได้เสกและสร้างเหรียญพระยุไรเหรียญนี้ไว้
อืม อืม
ถ้าทำไมผมจึงต้องศึกษาประวัติพระ ผมก็เป็นคนเก็บสะสมเหมือนคุณน่ะ
ใช่
ผมถามว่าถ้าเราจะเก็บสะสมอะ ถ้าเราไม่ศึกษาประวัติเราจะรู้ได้ว่าเราเก็บเพชรหรือเก็บกรวดไว้ในบ้าน
อืมใช่
เราจะเอามาแขวนคอเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เรื่องราวในพระเราจะรู้เรื่องว่าจะใช้เราจะมั่นใจหรือเปล่า
ด้านล่างใช่เหลี่ยมเพราะเกิดโพบันลังไหมครับ
ใช่ครับอ่ะ
เหมือนวันนี้จะได้แจ็คพอตความรู้เชิงลึกโชคดีจังพี่ลีว่างโอ้โห
นี่
ความรู้ทางนั้นครับวันนี้
นะดังนั้น พระครูนวมวัดอนงค์
อ่า
คุณหาใช้ไปเถอะ ผมจะบอกให้ นะฮะคุณหาใช้ไปเถอะ ผมจึงเก็บเหรียญ พระพุทธบาทวัดอนงค์รุ่นแรกไว้ไง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย